เคล็ดลับให้ร่างกาย burn ไขมันและปรับแหล่งพลังงาน ก่อนอื่นต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนครับ ไขมันที่สะสมตามพุงของคุณหรือทั่วร่างกายของคุณ มันไม่ใช่แค่น้ำหนักส่วนเกินนะครับ แต่จริงๆ มันคือรูปแบบของพลังงานสะสมรูปแบบหนึ่ง แล้วทำไมร่างกายถึงเลือกที่จะสะสมไขมัน แทนที่จะใช้เป็นพลังงานล่ะ จริง ๆ ร่างกายของเราใช้พลังงานหลักๆ จาก สอง แหล่งครับ คาร์โบไฮเดรตกับไขมัน แล้วตัวที่จะตัดสินว่าร่างกายจะใช้พลังงานจากแหล่งไหนคือฮอร์โมนอินซูลินครับ อินซูลินคือฮอร์โมนที่หลั่งออกมาทุกครั้งที่คุณกินอาหาร โดยเฉพาะอาหารพวกน้ำตาลหรือแป้งครับ ถ้าอินซูลินสูง ร่างกายจะเก็บสะสมไขมัน ถ้าอินซูลินต่ำ ร่างกายจะเอาไขมันมาใช้เป็นพลังงาน ทีนี้หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมอินซูลินของฉันสูงเหรอทำให้ร่างกายของฉันเก็บสะสมไขมันตลอดเวลา ต้นเหตุหลักอย่างหนึ่งทุกวันนี้คือ อาหารทุกวันนี้แทบจะมีแต่อาหารแปรรูปที่เต็มไปด้วยแป้ง น้ำตาลแฝง และพลังงานที่ไม่ค่อยมีประโยชน์ ทุกครั้งที่คุณกินอินซูลินของคุณจะพุ่งขึ้นสูง และถ้าคุณกินบ่อย อินซูลินของคุณจะสูงทั้งวันเลยครับ และยังมีปัญหาที่ใหญ่กว่าเกี่ยวกับอาหารพวกนี้ อาหารพวกนี้ถูกเอาไฟเบอร์ออกไปเกือบจะหมด และเมื่อไม่มีไฟเบอร์ น้ำตาลจะเข้าสู่กระแสเลือดอย่างรวดเร็ว พุ่งขึ้นสูง และตกลงอย่างรวดเร็ว หรือที่คุ้นชินก็ว่าน้ำตาลตกทำให้คุณหิวบ่อย กินเยอะขึ้น โหยน้ำตาลบ่อยขึ้น และอินซูลินสูงตลอดทั้งวันครับ และจำได้ไหมครับ เมื่ออินซูลินสูงเท่ากับร่างกายเก็บไขมัน นี่ทำให้ร่างกายของคุณเก็บไขมันเพิ่มตลอดเวลา และนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนกินน้อย แต่ยังใช้ไขมันไม่ได้ จริงๆ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณกินมากกินน้อยเท่าไหร่อย่างเดียว มันเกี่ยวกับฮอร์โมนอินซูลิน และอาหารพวกนี้ทำให้อินซูลินสูงอยู่ตลอดเวลาทำให้ร่างกายของคุณติดอยู่ในโหมดสะสมไขมันครับ และที่แย่กว่านั้น เมื่ออินซูลินสูงตลอดเวลา ร่างกายคุณจะเผาผลาญไขมันไม่เป็นครับทำให้คุณโหยน้ำตาลบ่อย สะสมไขมันมากขึ้น ซึ่งจะนำไปสู่ปัญหาที่มันใหญ่กว่านี้มาก เช่น โรคอ้วน ไขมันพอกตับ โรคหัวใจ เบาหวานชนิดที่สอง รวมไปถึงโรคมะเร็งครับ ถ้าคุณอยากให้ร่างกายกลับมาเผาผลาญไขมันได้อีกครั้ง ต้องแก้ที่ต้นเหตุของมันครับ คือควบคุมปริมาณอินซูลิน และนี่คือวิธี ข้อ หนึ่ง ทำ intermittent fasting ทำให้ร่างกายคุณได้พักจากการที่ต้องหลั่งอินซูลินตลอดเวลา ข้อ สอง เพิ่มสิ่งที่ขาดหายไปจากอาหารพวกนี้ ซึ่งก็คือไฟเบอร์ ไฟเบอร์จะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และทำให้คุณอิ่มนานขึ้น ไม่กินบ่อย แถมยังช่วยลดอินซูลินครับ สาม เน้นการกินอาหารที่ไม่แปรรูป นี้จะช่วยควบคุมปริมาณของอินซูลิน และจะทำให้คุณมีพลังงานที่สมดุลตลอดทั้งวันครับ การควบคุมปริมาณอินซูลิน ไม่ใช่แค่เรื่องของการลดไขมันครับ แต่มันยังช่วยป้องกันโรคร้ายต่างๆ ได้ เช่น โรคหัวใจ โรคอ้วน โรคเบาหวาน หรือแม้กระทั่งมะเร็ง คนรอบตัวของคุณบางคนอาจจะต้องการข้อมูลนี้ แชร์ข้อมูลนี้ให้เขา มันอาจจะเปลี่ยนชีวิตเขาได้ครับ